พร้อมเคียงคู่สู้ไปกับชาวนาไทย อาโมเร่ เก็บเกี่ยวความสุขอย่างภาค
เฮ้ย ไม่ไงเจ้าฟ้าไปใส่
สิฟ้าวเขาไปปลูก
เห็นบ่ล่ะเจ้าแสงแต่แค่มีสุขภาพเลยบ่ดีเดี๋ยวนี้ให้กระปุกเขาอินซี่กันหมดแล้ว
ฮะ ข้าวอินทรีย์มันปลูกจั่งใด
บ่ยากบ่ยากว่าแล้วก็ไปมา ปลูกข้าวอินทรีย์ต้องมีดินดีเมล็ดพันธุ์ข้าวคุณภาพดีน้ำดีจากแหล่งธรรมศาสตร์บ่ใส่สารเคมีดูแลด้วยปุ๋ยอินทรีย์ ซ้ำนี่เจ้าก็ได้ข้าวอินทรีย์คุณภาพดี ถ้าอยากรู้ข้อมูลเรื่องข้าวอินทรีย์หลายกว่านี้ก็อย่าลืมไปกรมการข้าวเด้อ
คุณผู้ชมคะเห็นง้อแบบนี้แล้วนึกถึงพี่น้องเกษตรกรชาวนาไทยนะคะหลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดินแต่ในท้ายที่สุดน่ะรายได้น้อยมากดังนั้นศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวของกรมการข้าวที่กระจายอยู่ทั่วประเทศจึงมีบทบาทสำคัญมากๆในการพัฒนาคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ของเกษตรกรชาวนาไทยค่ะวันนี้จะพาไปดูที่ศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวจังหวัดสกลนครไปติดตามชมกันค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม คุณผู้ชมคะวันนี้นะคะเราจะมาพูดคุยกันถึงอีกหนึ่งหน่วยงานที่อยู่ในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ค่ะที่เป็นบทบาทภารกิจในเรื่องของการส่งเสริมและพัฒนาเรื่องของข้าวนั่นก็คือกรมการข้าวนั่นเองนะคะและในวันนี้ค่ะดิฉันเดินทางมาไกลถึงจังหวัดสกลนครเลยทีเดียวค่ะเพื่อมาที่ศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวสกลนครซึ่งที่นี่นะคะเป็นศูนย์ที่ถ่ายทอดองค์ความรู้เรื่องข้าวแบบครบวงจรค่ะตั้งแต่เรื่องของการปลูกไปจนถึงการผลิตการควบคุมการผลิตรวมไปถึงการตลาดแล้วก็การบริหารจัดการไปสู่สินค้าเกษตรนะคะแล้วก็เป็นการเพิ่มรายได้ให้กับเกษตรกรให้มีรายได้ที่ดีขึ้นแล้วก็มีความมั่นคงในอาชีพเกษตรกรรมค่ะและในวันนี้ค่ะคุณผู้ชมเราจะมาร่วมพูดคุยกันนะคะถึงโครงการอีกหนึ่งโครงการที่น่าสนใจนั่นก็คือโครงการพัฒนาศักยภาพกระบวนการผลิตสินค้าเกษตรโครงการนี้จะมีความน่าสนใจอย่างไรวันนี้เราจะมาร่วมพูดคุยกับท่านคารมขุนล่าผู้อำนวยการศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวสกลนครค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นเลยค่ะอยากให้ท่านผอ.เล่าให้ฟังถึงเรื่องของภาพรวมของโครงการหน่อยค่ะว่าที่ศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวสกลนครเรานอกจากที่จะเป็นแหล่งผลิตแล้วก็กระจายเมล็ดพันธุ์ข้าวแล้วเรายังมีโครงการอะไรที่น่าสนใจบ้างคะ
ครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมานอกจากภารกิจหลักของเราได้ผลิตและกระจายเมล็ดพันธุ์แล้ว เรายังมีโครงการสำคัญของกรมการข้าวหลายโครงการนะครับหนึ่งในนั้นก็คือโครงการ
ค่ะ
พัฒนาศักยภาพกระบวนการผลิตสินค้าเกษตร ซึ่งภายใต้โครงการนี้ก็จะมีกิจกรรมย่อยอยู่ ห้า กิจกรรม
ค่ะ
ศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวสกลนครของเราก็ได้ดำเนินการอยู่ สาม กิจกรรมได้แก่การพัฒนาเครือข่ายการผลิตและกระจายพันธุ์ การเพิ่มประสิทธิภาพการวางแผนการผลิตข้าวและ อีกกิจกรรมหนึ่งก็คือกิจกรรมธนาคารเมล็ดพันธุ์ข้าวชุมชน ซึ่ง ในรอบปีที่ผ่านมาเราก็ได้ดำเนินการ <coughs> สำเร็จลุล่วงด้วยดีนะครับ โดยเฉพาะโครงการวางแผนการผลิตข้าว ครบวงจรนี่ก็ได้ <coughs> บูรณาการกับหน่วยงานในพื้นที่ในการที่จะกำหนด ชนิดเมล็ดพันธุ์
ค่ะ
ในพื้นที่ปลูกไม่ว่าจะเป็นข้าวหอมมะลิ
อืม ค่ะ
ข้าวเจ้าพื้นแข็ง ข้าวเจ้าพื้นนุ่ม แล้วก็ข้าวเหนียว
ค่ะ
แล้วก็ข้าวตลาดเฉพาะ ในในส่วนที่พื้นที่ไม่เหมาะสม เราก็จะส่งเสริมให้เกษตรกรไปปลูกพืชอื่น หรือไปทำกิจกรรมอื่นที่มีผลคุ้มค่ากว่าการปลูกข้าว
อืม แล้วอย่างนี้เรามีการเพิ่มศักยภาพในเรื่องของการผลิตเมล็ดพันธุ์ยังไงบ้างคะ ให้มีแนวทางในการส่งเสริมกับเกษตรกรน่ะค่ะ
สำหรับ <coughs> แนวทางการเพิ่มศักยภาพ ก็เป็นที่ทราบกันดีว่าเมล็ดพันธุ์ตอนนี้ มีแนวโน้มที่มีความต้องการเพิ่มขึ้น
ค่ะ
แล้วก็ชาวนาหันมาเห็นความสำคัญในการ
อืม
ใช้เมล็ดพันธุ์ดีที่จะ เพิ่มประสิทธิภาพการผลิตและลดต้นทุนนะครับ
ค่ะ
ศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวสกลนครก็ <coughs> มีแนวทางที่จะ เพิ่มศักยภาพการผลิตให้เพียงพอกับความต้องการของเกษตรกร โดยเฉพาะ เราวางไว้สอง สองส่วนก็คือในส่วนของ โรงงานนะครับ ในปี หกสี่ เราก็ได้รับงบประมาณเงินกู้โควิดนะครับ มาปรับปรุงระบบเครื่องชั่งอัตโนมัติ
ค่ะ
ระบบแขนกลจัดเรียงอัตโนมัติ ตอนนี้เพิ่มสามารถเพิ่มประสิทธิภาพ การทำงานได้ประมาณ หกถึงแปด ตันต่อชั่วโมงนะครับเพื่อรองรับ
อืม ค่ะ
การกำลังการผลิตที่จะเพิ่มในอนาคต ในส่วนที่สองเรา ตั้งเป้าการเพิ่มเป้าหมายที่แปลงขยายพันธุ์นะครับ
ค่ะ
แปลงขยายพันธุ์เราก็มอง ไปสามส่วนได้แก่กลุ่มผู้ผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าว ศูนย์ข้าวชุมชน แล้วก็รวมไปถึงธนาคารข้าวด้วยนะครับ
อืม
โดยเฉพาะในกลุ่มผู้ผลิตพันธุ์เนี่ยเราจะยกระดับ มาตรฐานกลุ่มผู้ผลิตเมล็ดพันธุ์ไปสู่ การรับรอง จี เอ พี สี่ ซึ่งตอนนี้เราเราได้ทำระบบ
ค่ะ
ไอ ซี เอส
อืม
รับรองไว้ทุกกลุ่มแล้วนะครับ
ค่ะ แล้วอย่างเมื่อสักครู่ท่านผอ.บอกว่าตอนนี้ความต้องการเพิ่มมากขึ้น ตอนนี้เนี่ยมีจำนวนสำหรับผู้ประกอบการด้านการผลิตแล้วก็กระจายเมล็ดพันธุ์เนี่ยค่ะ มีประมาณเท่าไหร่คะ แล้วจริงๆแล้วเพียงพอต่อความต้องการไหมคะท่าน
เออในด้านผู้ประกอบการเนี่ยต้องบอกว่าศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวสกลนครเรา มีพื้นที่รับผิดชอบด้านการตลาด อยู่สองจังหวัดนะครับก็ได้แก่จังหวัดสกลนครด้วยแล้วก็นครพนมด้วย
ค่ะ
ทีนี้จำนวนผู้ประกอบการเนี่ยก็ก็แยกเป็นกลุ่มผู้ผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวเนี่ยเราอยู่ในความรับผิดชอบ สี่สิบเอ็ด กลุ่มอันนี้ส่วนใหญ่ก็อยู่ในสกลนคร
อืม ค่ะ
ศูนย์ข้าวชุมชนอีก แปดสิบเจ็ด แห่งเป็นของสกลนครเนี่ย สี่สิบห้า แล้วก็นครพนม สี่สิบสอง สหกรณ์การเกษตร สิบสี่ แห่ง สกลนครเนี่ยมี แปด แล้วก็นครพนมมี หก
ค่ะ
สุดท้ายก็เป็นตัวแทนจำหน่ายเมล็ดพันธุ์นะครับ สามสิบสาม ราย
อืม
ส่วนใหญ่ อยู่ในสกลนคร ยี่สิบ ราย แล้วก็ นคร <coughs> พนมอีก สิบสาม รายทีเนี้ย
ค่ะ
<coughs> ในส่วนของตัวแทนจำหน่ายเนี่ยเราก็มีการเข้าไปควบคุมกำกับติดตามนะครับดูแลผู้รวบรวมผู้ผลิต ให้ปฏิบัติตามพรบพันธุ์พืชซึ่งเราจะมีพรบพันธุ์พืชเนี้ย ควบคุมอยู่นะ แล้วก็ส่งเสริมให้ ร้านค้า ได้เป็นร้านค้าต้นแบบ
ค่ะ
โดยเราจะคัดเลือก ผู้แทนจำหน่ายร้านค้าเนี้ยให้ผ่านการประเมินแล้วก็ได้รับตรารับรองซึ่งเป็นป้าย Good Rice Seed Shop
โอ
จะไป้ติดป้ายหน้าร้านว่าเออรับรองเป็นร้านค้าต้นแบบนะตรงเนี้ยเพราะว่าคุณได้ปฏิบัติดีแล้วเราก็มอบ
ค่ะ อืม
ตรงเนี้ยให้เป็นการันตีว่าเป็นร้านค้าต้นแบบ
ค่ะ อา สำหรับจุดเด่นของศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวสกลนครของเราเนี่ยมีจุดเด่นอย่างไรที่สามารถทำให้ผลิตแล้วก็กระจายเมล็ดพันธุ์ได้เพียงพอต่อความต้องการน่ะค่ะ
ในด้านจุดเด่นเนี่ยต้องต้องบอกก่อนว่าพื้นที่ผลิตเมล็ดพันธุ์ของเราเนี่ยส่วนใหญ่อยู่ในเขตชลประทานน้ำอูน
ค่ะ
ตั้งไล่ตั้งแต่อำเภอพังโคนพันนาแล้วไปถึงอำเภอเมือง พื้นที่กว่า หนึ่งหมื่นสี่พัน ไร่เนี่ย มีเกษตรกร กลุ่มผู้ผลิตเมล็ดพันธุ์ที่มีประสบการณ์นะครับมีความชำนาญสูงโดยเฉพาะช่วงที่ผ่านมาเรา
ค่ะ
มีกลุ่มผู้ผลิตพันธุ์นี้ชนะเลิศการประกวดกลุ่มระดับประเทศเป็นรางวัลการันตีมาแล้วนะครับกว่า
อืม โอ้โฮ ค่ะ
ห้าถึงหก กลุ่มเราก็สามารถผลิตเมล็ดพันธุ์ ได้กว่า สี่พัน ถึง ห้าพัน ตันต่อปี
อืม
ถ้าสมมติว่ารัฐบาล จะเพิ่มเป้าหมายการผลิตให้เรานะว่าผลิตไม่เพิ่มขึ้นไหม เราก็สามารถดำเนินการได้โดย
ค่ะ
โดยผ่านเครือข่ายเราก็มีศูนย์ข้าวชุมชน กลุ่มแปลงใหญ่และกลุ่มผู้ผลิตเมล็ดพันธุ์ที่พร้อมที่จะ
อืม
ดำเนินการ เพิ่มศักยภาพการผลิตให้เพียงพอกับความต้องการในท้องถิ่นได้ครับ
ค่ะ แล้วอย่างอนาคตล่ะคะท่านผอเรามีแนวทางที่จะส่งเสริมหรือมีแผนที่จะมีการพัฒนาอะไรใหม่ๆในการช่วยเหลือเกษตรกรบ้างคะ
ก็ฝากถึง ในด้านการรักษานะครับความเข้มแข็งนะครับเพื่อเพื่อความยั่งยืนทีนี้การรวมกลุ่ม นะครับให้มีอำนาจต่อรองนะครับใน ในอนาคตข้างหน้าไม่ว่าจะเป็นการถ่ายทอดองค์ความรู้หรือว่าการนำปัจจัยผลิต ต่างๆลงไป พัฒนาเนี่ยทางหน่วยงานของรัฐก็จะมองไปกลุ่มที่มีความเข้มแข็งเป็นอันดับต้นๆมากกว่านะครับ
ค่ะ
ในส่วนที่เป็นศูนย์ข้าวชุมชนเองนะครับ <coughs> เราก็มองที่จะพัฒนาให้เป็น ศูนย์กลางในการเรียนรู้ของชาวนาแล้วก็เป็นแหล่งอนุรักษ์ วัฒนธรรมนะครับในท้องถิ่นนะครับ ที่จะอยู่คู่กับชาวนาต่อไป
มีครบองค์ประกอบเลยใช่ไหมคะท่าน ครบวงจรตั้งแต่เรื่องของการปลูกไปจนถึงการควบคุมการผลิตแล้วก็ตลอดจนการตลาดด้วย
ใช่
เพราะฉะนั้นนะคะ วันนี้ก็ทราบกันแล้วว่าโอ้โห มีในส่วนของครบวงจรขนาดนี้ เพราะฉะนั้นเกษตรกรท่านใดนะคะ ที่ยังรู้สึกว่าเอ๊ะบางอย่างอยากได้ความช่วยเหลือก็สามารถติดต่อได้ที่ศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวใกล้บ้านท่านเลยนะคะ วันนี้ต้องขอบคุณท่านผอ.เป็นอย่างสูงนะคะ ที่มาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้ค่ะ